ทำโฆษณาแล้วมันขึ้น00ผ่านไป1วันหรือว่าครึ่งวันผ่านไปอาจจะตกใจเฮ้ยเรา จ่ายเงินไปแล้วมีคนดูหรือเปล่าวะเนี่ยนะครับคลิปวิดีโอของคุณเช็คได้ดังต่อไปนี้นะครับ ไปที่สตูดิโอนะครับ จากนั้น คลิกคลังเนื้อหาแล้วเลือกคลิปวิดีโอที่คุณต้องการเช็คทำโฆษณานะครับคลิปนี้ คุณลากเมาส์มาชี้บริเวณคลิปที่คุณทำโฆษณาคุณจะเห็นหัวข้อ Analytics หรือว่าข้อมูลวิเคราะห์ หัวข้อที่2นะครับ คลิกเข้าไป บริเวณนี้ครับฝั่งขวามือภายใน 48 ชั่วโมงมีอะไรเคลื่อนไหวบ้างนะครับคือยอดวิวที่เพิ่มขึ้นนั่นเองมันมาจากไหนเขาบอกว่ามาจากการโฆษณา YouTube ถึง 100% คือไม่ได้มาจากผู้ติดตามผมเลย <laughs> และไม่ได้มาจากผลการค้นหาเลยมาจากการโฆษณาเต็มร้อยเลย170 กว่าวิวภายใน 48 ชั่วโมงนี้นี่ครับคือการที่เราจ่ายเงินไปมันก็สำลิดผลนะครับคือมีคนมาดู ก็แน่นอนครับนะอย่างน้อย 30 วิจึงเกิดยอดวิวเนี่ย ต้องมีโอกาสที่จะได้ยอดขายหรือสมัครสมาชิกนะครับถ้าคุณมีเนื้อหาที่ดี คุณ สร้างคลิปที่มีคุณภาพนะครับเขาดูแล้วเขา make sense ภายใน 10 หรือ 20 วิแรก ก็มีโอกาสที่เขาจะจดเบอร์โทรมาสอบถามเรื่องราคาต่างๆนะครับ วันหรือ 2 วันเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่โชว์นะครับ คือมันขึ้น00เนี่ยนะครับ การแสดงผลคลิก ในส่วนการแสดงผลก็00นะครับจำนวนการคลิกก็0ค่าใช้จ่ายก็0นะครับเนี่ย คือ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำโฆษณา รายละเอียดเขายังไม่อัปเดตบางแคมเปญมันก็ real time นะครับอย่างเช่นแคมเปญที่ผมเพิ่งหยุดไปเนี่ยก็เป็นวิธีการเช็ค ผ่าน YouTube Studio นั่นเองครับสอนแก้ไขการตั้งค่า Keyword นะครับในโฆษณา Google AdWords หมายถึง คลิป YouTube เข้ามาที่ Studio จากนั้นเลือกคลังเนื้อหาเลื่อนหาคลิปที่คุณต้องการโปรโมทเจอแล้วคลิก3จุดบริเวณนี้นะครับลากเมาส์มาคลิก3จุดแล้วเลือกโปรโมทนะครับถ้าคุณไม่รู้จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายยังไงคือเลือกให้กว้างที่สุดนะครับมี2 choice 1คือกว้างที่สุด2คือที่คุณเลือก ในกลุ่มเป้าหมายของเขา กรอกแบบฟอร์มตามที่เขากำหนดให้นะครับ โปรโมทแบบนี้เขาเรียกว่ามือสมัครเล่น นะครับแต่ก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ดังนั้นกรอกไปเหอะนะครับ แนะนำให้เลือกกลุ่มเป้าหมายที่กว้างที่สุด เขามีแค่2 choice เลือกในส่วนนั้นนะครับไม่ต้องคลิกเป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวมันเว่นเวอร์ นะครับ เมื่อคุณเลือกกว้างที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ กลุ่มเป้าหมายแบบต่อวันนะครับ และไปกำหนดวันสิ้นสุดเดี๋ยวจะแถมให้นะครับ ถ้าคุณโฆษณาโดยตรงกับ Google AdWords หมายถึงตลอดอายุการใช้งาน แต่ถ้าคลิกโปรโมทด่วนๆแบบนี้ต่อวันนะครับ 35 50 แนะนำเริ่มต้นที่ 50 บาทต่อวัน โฆษณาจึงจะเริ่มแสดงนะครับ เขาอาจจะแนะนำ 200-300 ไม่จำเป็นนะครับ 50 บาทหรือ 100 บาทต่อวันก็พอแล้วนะครับ ในการเสนอคลิปวิดีโอให้ผู้ชมดู 10 วิ 20 วิแรกให้แบบดึงดูดมากที่สุดคุณก็มียอดขายได้แล้วนะครับ หรือรับสมัครตัวแทนสิ่งต่างๆนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องตกใจกับตัวเลข 000 นะครับ กรอกแบบฟอร์มผ่านๆไปให้จบสิ้นกันนะครับ แล้วเข้ามาแก้ไขนะครับ นี่คือจุดประสงค์ของคลิปนี้ ขอคนละ1 Subscribe นะครับ กดติดตามช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ขอบพระคุณมากๆครับ จากนั้นนะครับ สังเกตคำว่ารายละเอียดเพิ่มเติม ตัวเล็กมากครับคุณผู้ชม บริเวณนี้นะ นี่นะฮะ คลิกรายละเอียดเพิ่มเติม สังเกตดูกลุ่มเป้าหมายนะครับ ตรงนี้ผมบอกว่าผมไม่ได้เลือกกลุ่มเป้าหมายไว้ เพราะไม่รู้จะให้มันไปโชว์ที่ไหน ซึ่งจริงๆมันก็รวนมันก็มั่วนะ แนะนำให้คุณไปกำหนดเรื่องของ keyword ดีกว่านะ เลื่อนลงไปด้านล่างครับ 2 ส่วนหลักๆครับ เมื่อคุณเจอด้านบนตรงนี้ แล้วคุณก็เลื่อนลงไปจะเจอส่วนด้านล่างนะครับ มาตัวเล็กนะครับ keyword ครับ บริเวณนี้แต่สำคัญนะ ตรงนี้นะ เพราะเราไม่ได้เลือกกลุ่มเป้าหมายไง เปิดกว้างมากนะครับ Google Ad ที่มีจุดเด่นมากกว่า Facebook Ad นะครับ คือสามารถเลือก keyword ตรงนี้นะครับ โอเค คลิกแก้ไขนะครับ ลากเมาส์มา ตอนแรกไม่มีนะครับ ลากเมาส์มา คลิกแก้ไข นี่คือจุดประสงค์ของเรา นะครับ สิ่งที่ต้องแก้เพิ่มเติมคือ keyword และไปกำหนดวันสิ้นสุดในคลิปนี้นะครับ keyword กับวันสิ้นสุด เท่านี้พอนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วในการแก้ไข keyword นะ คุณสังเกตเครื่องหมายบวกนะครับ คุณไม่มี keyword สำหรับเครือข่าย display เปิดใช้ คลิกบริเวณนี้นะครับ เปิดใช้ เพิ่ม จากนั้นคุณผู้ชมสังเกตหน้าจอว่างๆแบบนี้ ลากเมาส์มานะครับ จดได้นะครับ จดบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวงง ลากเมาส์มาบริเวณนี้ ควรจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์หรือสมัครบริการของคุณมันสอดคล้องกับ keyword อะไร ถ้าขายครีมหน้าขาวคุณก็พิมพ์หน้าขาว แล้วกด Enter ให้ระบบทำงานนะครับว่า keyword ของคุณโผล่ขึ้นมาแล้วฮะ แล้วกดเครื่องหมายบวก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 นะครับ เพียบเลยเห็นไหมคำว่าหน้าขาวหน้าขาวเนี่ยบวกบวกบวกเข้าไป สมมุติขายครีมหน้าขาวนะ ในกรณีของผม ผมสอนการตลาดออนไลน์ Facebook YouTube แน่นอนคนใช้เฟซเยอะผมต้องเจาะไปใน keyword ต้องคิดให้มันซับซ้อนมากๆเลยนะคุณผู้ชม ว่าลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราจะไปกระจุกตัวกันอยู่ที่ไหน ในส่วนตัวผม น่าจะใช้ keyword คำว่าสร้างเพจ นี่คือผม วิเคราะห์ว่าคนใหม่ที่จะเข้าสู่ระบบออนไลน์เนี่ยเขาจะพิมพ์ค้นหาคำว่าสร้างเพจ ผมก็ลองพิมพ์ keyword สร้างเพจนะแล้วกด enter ระบบเห็นไหมฮะโชว์มาเพียบเลยถ้าผมใช้คำว่าติวเตอร์แบบเนี้ย ลงทะเลเลยนะครับ ลงทะเลไปเรื่อยเลยนะเนี่ย ไม่ค่อยตรงนะครับเห็นไหมฮะ ต้องศึกษามีประสบการณ์พอสมควรนิดนึง แต่ช่วงแรกก็ต้องลองผิดลองถูกกันนะ ทำไปเถอะเดี๋ยวก็เกิดประสบการณ์นะครับจากนั้นผมก็คลิกบวกได้เลยฮะ โอเค ในส่วนแคมเปญนี้ผมก็ใช้ keyword โอ้โหสร้างเพจ Facebook ผมก็ใช้ keyword ที่เขาโชว์ขึ้นมาโชว์มากี่ keyword ผมก็จะเต็มบวกเพิ่มครับ ในกรณีที่ไม่รู้จะ <laughs> กรอกกลุ่มเป้าหมายอะไรยังไงก็พิมพ์ keyword ดีที่สุดแล้วนะครับ ผมในส่วนตัวนะผมคิดว่าการกำหนดกลุ่มเป้าหมายใน Google Ads ค่อนข้างจะมั่วนะแต่ว่าเรื่อง keyword ค่อนข้างจะเป๊ะส่วนตัวผมก็ชอบใช้ keyword นะครับจากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นแล้วทำไง คลิกหัวข้อภาพรวมนะครับ คิดอะไรไม่ออกนะครับให้คุณคลิกสัญลักษณ์ Google Ad สีบริเวณนี้นะครับด้านข้าง ครับเมื่อคุณคลิกแล้วปั๊บเป็นการ refresh หน้าจอนะครับจะอยู่หน้าใดก็แล้วแต่เมื่อคุณคลิกนะ เป็นการ refresh ทันทีเห็นไหมฮะโอเคนะครับ แล้วก็เลือกแคมเปญคลิก3ขีด ขวามือแล้วเลือกแคมเปญที่ต้องการไปปรับแต่งค่านะครับ นะฮะผมสอนให้คุณคลิกรายละเอียดเพิ่มเติมบริเวณนี้นะครับเพื่อเข้าไปแก้ไขถ้าคุณคลิกเครื่องมือแถบฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวงงนะครับไม่รู้จะแก้ไขอะไรโอ้โหงงน่าดูเลยนะแต่ถ้าคลิกรายละเอียดบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เมื่อคลิกจะรู้สึก ทุกอย่างมันรวมอยู่ในตรงนี้ทั้งหมดนะครับแก้ไขผ่านตรงนี้จะง่ายกว่านะ อ่ะแถมให้ช่วงท้าย นอกจากที่คุณแก้ไข keyword เห็นไหมฮะ keyword เข้ามาแล้วโดยที่ไม่ได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายเนี่ย คุณสามารถคลิกแก้ไขอื่นๆผมแนะนำเมื่อสร้างแคมเปญใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องแก้ไข คือ วันที่สิ้นสุดเพราะว่ามันเป็นรายวันไงแคมเปญลักษณะโปรโมทด่วนๆแบบนี้มันคือรายวัน นะครับไม่ใช่ตลอดอายุการใช้งานย้ำนะครับดังนั้นคุณต้องคลิกกำหนดวันสิ้นสุด เดี๋ยวยอดเงินรั่วนะ อ่ะโอเคบริเวณนี้นะครับเมื่อคลิกรายละเอียดแล้วคุณคลิกแก้ไขการตั้งค่า นะครับจากนั้นคุณเลื่อนนะ ผู้ชมเลื่อนมาที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับงบประมาณและวันสิ้นสุดตอนแรกของคุณอาจจะว่างนะคุณคลิกเข้าไป นะครับแล้วคลิกวันสิ้นสุดบริเวณด้านล่างแถวๆนี้แหละนะครับแล้วผมก็คลิกบันทึกครับ เช็คเรื่องวันสิ้นสุดนะครับแนะนำว่าไม่ควรแก้ นะครับ ใช้เป็นค่ามาตรฐานจะดีที่สุดนะ ค่าคลิกนะ ถามว่าแพงไหมมันก็ยังแพงอยู่นะ ถือว่าแพงแต่มันเป็นการประมูลนะครับย้ำ หลักๆแล้วคลิปนี้ก็เกี่ยวกับ keyword ครับ แล้วติดตามตอนต่อไปนะครับโฆษณาคลิปวิดีโอ ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงในยุคนี้นะครับ เพราะคนดูเข้าถึงโฆษณาของเราทันทีโดยที่เราพูดแค่ครั้งเดียวอัดคลิปไว้ จากนั้นมีคนเข้ามาดู หลายสิบหลายร้อยคนโดยที่ใช้เงินแค่คนดูคนนึงเนี่ย ดูประมาณ1นาทีกว่าๆใช้เงินแค่1บาท50 ตังค์คุณคิดดูนะครับ1คนละ ถ้าคุณกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ที่ตรงแม่นยำนะครับ คุณก็มีสิทธิ์ได้ยอดขายนั่นเองก็ต้องเรียนรู้นะครับ ดีกว่าที่คุณจะขับรถค่าน้ำมันเสียไปเท่าไหร่ เสียเวลาเท่าไหร่ แต่นี่คุณไม่ต้องเสียค่าน้ำมันค่าเวลานะครับ ไม่ต้องเสียแรงงาน ก็ลองพิจารณากันเอาเอง ในการทำธุรกิจค้าขายลูกทีมหาตัวแทนต่างๆนะครับ เพราะผมก็ใช้วิธีการนี้อยู่ ก็ถือว่าประหยัดเวลาแรงงาน แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ